วันนี้มาดูการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ดีกว่าครับ ว่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee นะครับ ผมทำลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับ มาดูตัวแรกเลยดีกว่านะครับ กับ Colorful นะครับ อ่า ขายโดย Deva นะครับ กับ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ เจ้าตัวนี้เลยเป็น ยี่สิบสี่ จิกนะครับ โอ้โห เยอะมากๆเลย ยี่สิบสี่ จิก เอาไปทำอะไรกันเนี่ยนะครับ ประกัน สาม ปีนะครับ ราคา หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ โอ้โห ผ่อนได้ทั้งหมด สี่สิบแปด งวดเลยนะ ผ่อนได้นะครับ สี่สิบแปด งวด ยิ่งกว่าบัตรเครดิตอีกนะครับ อือหือ ครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อมานะครับ ขายโดยเชียงรายเทเลคอมนะครับ Inno สาม ดี นะครับ กับ iChill สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ยี่สิบสี่ จิกเหมือนกันนะครับ โอ้โห เอาไปทำอะไรกันเนี่ยนะครับ ผ่อนเหมือนเดิมนะครับ ได้ สี่สิบแปด งวดนะครับ โอ้โห บัตรเครดิตผมยังพอวงเงินไม่พอเลย เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ย โอ้โห นะครับ สำหรับคนที่เอาไปทำงานนะ หลาย โอ้โห stream ทำงานผมว่าคุ้มค่านะครับ กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ กับเจ้าตัว Aorus นะครับ G T RTX นะครับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เป็น Master นะครับ เป็นแบบ Master ยี่สิบสี่ จิกนะครับ ประกันไทยนะครับ สาม ปี แปดหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ ผ่อน สี่สิบแปด งวดได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครว่ามี Shopee Pay พอจะผ่อนได้ไหม แปด สี่สิบแปด งวด แปดหมื่นสามพัน นะครับ โอเคนะ สินค้ามีแค่สองชิ้นนะครับ ผมบอกเลยว่า รีบจับรีบจองกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ผมชี้ทางช่องทางสว่างให้พวกคุณแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ